สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ จะมาเสนอ ตามหาเดชนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ ตามหาเดชนี่เป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ เป็นดวงตาที่ปักไว้บนธงนำทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ มีรูปพญาครุฑทรงจักร อัญเชิญเพชรเปล่งรัศมีนะครับ ตรงกลางของเพชรมีอนุโลม อันหมายถึงความสำเร็จ ความผาสุกสิริสวัสดิ์มงคลเจริญรุ่งเรืองนะครับ ครับ ตามหาเดชนี่นะครับ ใครบูชาตามหาเดชจะสำเร็จทุกเรื่อง ดังที่ตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับ อ้ามหาเดชเดชานุภาพ มหาเดชบารมีพระเจ้าตากสินเป็นปฐมด้วยนะครับ มหาเดชเดชานุภาพของดวงตานี้ในในอดีตกาลนะครับ กองทัพพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ประจักษ์ในอานุภาพ มหาบารมีของตานี้ดีนะ ทัพพระเจ้าตากสินไปรบที่ใดก็จะมีแต่ชัยชนะสำเร็จตลอดเวลา ตานี้ยังเป็นเกียรติภูมิและบารมีมาก เสริมมงคลแห่งชัยชนะ ความเจริญรุ่งเรือง อำนาจบารมี ก้องเกรียงไกร ครับ เรามาดูตานี้นะครับ ตานี้ บูชามาจากวัดอินทารามนะครับ วัดอินทารามนี้ก็จะมีเป็นที่บรรจุอัฐิของพระเจ้าตากสินนะครับ อยู่ทางฝั่งธนบุรีนะครับ อันนี้เป็นขนาดตั้งโต๊ะ ขนาดสี่นิ้วนะครับ ด้านล่างเขียน ตามหาเดชนะครับ ด้านหลัง จะเขียนว่า วัด อินทารามวรวิหารธนบุรีนะครับ ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ทางเพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆก็จะมาลงมานำเสนอให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ